อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed Hot Pursuit Remastered กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาซิ่งรถเล่นกันชิวๆสบายๆกันเหมือนเดิมเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะเริ่มด้วยสนามไหนดี เริ่มด้วยการเป็นตำรวจแล้วกันนะ ลองสนามตำรวจดู อ่าอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะสนามนี้ นะครับเอ่อเลือกเป็นคันไหนดี เราเป็นตำรวจคันไหนดีนะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ เป็น Mustang นะครับผม ไป Shelby จี ที ห้าร้อย เคโคตรเท่โคตรโหด ไปครับ ผมรู้สึกว่ารถ Mustang เนี่ยมันเหมาะกับการเป็นรถตำรวจมากๆเลยอะ look มันดูแบบดูโหดดูดิบดีอะ มา กด skip เลยแล้วกัน ยังไงเราจะได้ไล่จับนักซิ่งหรือเปล่า มาผมเออโอ้เป็นสนามจับเวลา โอ้โห เล่นที่ไรเจอแต่สนามจับเวลาว่ะนะครับ ตอนเล่นคนเดียวแบบไม่เจอสนามจับเวลานะ เจอแต่สนามสนุกสนุก แต่พออัดคลิปเท่านั้นแหละ เจอแต่สนามแบบว่าจับเวลาเนี่ยจับเวลานั้นเลย โอเคไปครับอืดต้องไปทันที่หมายภายในสามนาทีสามวิ อืดกดแนวตัดไป โอเคด้านหน้ามีโค้งนิดนึง โอเคเบรกเบรกโอเค อ่าผมรู้สึกว่าเริ่ม drift ในเกมนี้ได้ดีขึ้นนะ หลังจากคลิปที่แล้ว เห็นมีคนบอกว่าแนะนำให้ใช้เป็นเบรกธรรมดาดีกว่าเบรกมือ จะคุมง่ายกว่า ผมลองใช้เป็นเบรกธรรมดาดูแล้วคุมง่ายกว่าจริงเวลา drift ในเกมนี้ ถ้าเบรกมือเนี่ยมันจะเบรกเยอะเกินไปไง รถมันจะหมุนเอา แต่ว่าถ้าเบรกธรรมดาเกมนี้ถือว่าโอเคเลยใช้ drift ได้ ไปครับ เข้าทางลัดไป ว้าวชนไม่ได้บวกสองวิ เอ้ยชนบวกอีกสองวิ ชิบหาย สะกิดแค่นิดเดียวก็ไม่ได้ ไปครับจะทันไหมเนี่ย สามนาทีสามวิ โอเค ขับไปครับ รู้สึกคันนี้จะ top speed อยู่ที่สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไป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 เหยียบมิดเหยียบมิดอืด โอเคทางนี้เบรกหน่อยโค้งโค้งโอเค อืดด้านหน้ามีทางลัดนิดนึงจะเข้าได้ไหม ทางลัดรู้สึกจะเข้ายากเหลือนะตรงนี้ โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเบรกเบรกเบรกอืมบวกอีกสองวิ ชิบหาย จะทันไหมเนี่ยสามนาทีเนี่ย โอเคไปครับอืด โอ้โหเหลืออีกสี่กิโลฮะ กับเวลาที่เหลืออีกประมาณนาทีเดียว เบรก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 โอเค ไปครับ อืด โอ้โหมันจะทันไหมล่ะเนี่ย นะครับผม ไปครับตามทางไปเรื่อย ว้าวอืมชนจนได้ว่าจะไม่ชนแล้ว ชิบหาย มีทางลัดอีกไปอืด โอ้โหยากว่ะ ยากที่จะไม่ชนนะ เวลาเข้าทางลัดแต่ทีมักจะชนสักทีสักทีสองทีตลอดเลย เออ โอเคมีทางลัดตรงนี้อีก ไปครับ เฮ้ยอืม หลบไม่ทันนะเมื่อกี้ โอเคไม่น่าทันว่ะ เออเอ้ยโอ้ยบวกอีกสองวิ จะถึงเส้นอยู่แล้ว โอ้โห ทันปะ ทันไหมเหมือนจะทัน โอ้โหสามนาทีสองวิทันครับผมเกือบไป ขนาดเราชนเยอะขนาดนี้ก็ยังได้อยู่นะ <laughs> เกือบแล้วอะเอาสามนาทีสามวิแต่เราได้สามนาทีสองวินะครับได้พอดีเลยเกือบไปแล้ว โอ้โหผ่านผ่านผ่านต่อไปเราไปเล่นสนามที่มันอ่าเป็นนักซิ่งธรรมดามากดีกว่านะไม่ใช่ตำรวจ อันนี้เป็นสนาม Hot Pursuit ด้วยน่าจะมีตำรวจไล่ล่าเรา นะครับรอบนี้เราจะเป็นนักซิ่งกันบ้างมีคันเดียวที่เราเล่นได้ก็คือคันนี้ Maserati นะครับไป เอาเป็นสีอะไรดี คันนี้เอาเป็นสีขาวแล้วกัน นะครับไป สนามนี้ยังไง มา มีคู่แข่งกี่คันมีข้างหน้าคันหนึ่งเอามีคู่แข่งแค่คันเดียวเองเหรอ โอเคไปครับ ยังไงยังไงเออแซงขอแซงนะครับพี่สวย ไปเลยครับ เอ้ย นั่นไงกูว่าแล้วผมเผลอไปกดเบรกมือ โอ้โหเลยทิ่มเข้า เกาะกลางไปเลยเนี่ยเอาเรามีตำรวจด้วยชิบหาย ไปเลยครับ ไปแล้วตำรวจตามหลังมาแต่เรามีหนามนะเราสามารถปล่อยหนามใส่ตำรวจได้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยหนามใส่ตำรวจ ปึ๊บโอ้โหตำรวจแม่งหลบได้ชิบหาย ตำรวจแม่งโคตรโหด อืดเดี๋ยวแซงคันนี้ก่อนแซงคู่แข่งเราก่อน โอ้ยแม่งชนแม่งชน แม่งจะเอาแม่งจะเอา ไปครับ ไปครับ โอ้โหด่านนี่แหกไป โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่แต่รถเราสภาพยุยี่มาก ตามมาอีกแล้วตามมาอีกแล้วยังไงยังไงจะกดหนามใส่แต่นะมันน่าจะหลบได้อยู่นะตำรวจมันโหดอยู่ นี่เรียบร้อย โดนไปครับ โดนหนามเราไป โอ้มีตำรวจอีกคันชิบหาย เดี๋ยวนะเรามี อี เอ็ม พี ด้วยนี่หว่าเราใส่คู่แข่งเราดีกว่า อ่าเรามีระบบ อี เอ็ม พี นะยิง อี เอ็ม พี ไป เรียบร้อย ช็อตช็อต ไปแล้วอืด โอ้ยดานดานดานเอ้ยทะลุได้อยู่เว้ย เข้าช่องพอดี ไปครับ ตำรวจตามมาไหม น่าจะห่างจากเราไปแล้ว ในตัดหนี โอเค โค้งโค้งโค้ง โอเคครับผม รู้สึกมันจะเริ่มตามขึ้นมาแล้วตำรวจตามขึ้นมาแล้ว แต่หนามเราหมดแล้วดิเหลือแต่ อี เอ็ม พี อืมเอา ไม่เข้าช่อง ชนเต็มๆเลย ไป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 ยังได้อยู่ยังถือว่านำอยู่ เหยียบมิดเหยียบมิด เหยียบมิดเฮ้ย โอเค ตามมาด้านหลังแล้วตามมาด้านหลังแล้วตามมาอย่างใกล้ใกล้จัดจัดปื๊ดในตัดหนี ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่า อี เอ็ม พี มันยิงใส่ด้านหลังได้ไหมแต่น่าจะไม่ได้ปะ เออตอนนี้เราเหลือแต่อาวุธ อี เอ็ม พี แล้วที่ยิงได้แค่ด้านหน้า ด้านหลังเราไม่มีอะไรป้องกันเลยไม่มีอาวุธสำหรับโจมตีด้านหลังเลย โอเค โอ้โห top speed แล้วว่ะสองร้อยแปดสิบกว่าเกือบสองร้อยเก้าสิบคันนี้ โอเค ไหนตัดสักหน่อย ด้านหน้าเส้นชัย โอเคเรียบร้อย สวยงาม ผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยเฮ้ยมัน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 อยู่สนามนี้ อ่าได้รถใหม่ ได้ บี เอ็ม ฮะ เอ็ม สาม อี เก้าสอง โอเคอย่างเฟี้ยว นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปเราสลับไปเล่นตำรวจกันอีกรอบแล้วกันนะ เราเล่นเป็นตำรวจด่านไหนดี อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนด่านนี้แล้วกันเป็นด่าน Hot Pursuit ด้วย แน่ต้องไล่ล่านักซิ่ง นะครับอ่ารอบนี้เราเล่นเป็นอะไรดีอะ ลองเป็นเป็น Maserati ไหมแต่เมื่อกี้เราเพิ่งขับไปเองอะ ผมลองเป็นนี่แล้วกันนะ Cayman S นะครับ Porsche ลองเป็นคันนี้ดู มาได้เวลาไล่ล่านักซิ่งในบทบาทของตำรวจนะครับรอบนี้ อ่า ยังไง มาแล้วนักซิ่งมาแล้ว โอ้โหหลายคันด้วย โอ้โหโคตรเยอะ ไปครับไล่ล่าได้เวลาไล่ล่า อืดอืดเสียงโคตรได้คันนี้เสียงโคตรเร้าใจ อืด โอ้โหไม่คิดว่าเสียง Porsche Cayman จะเร้าใจขนาดนี้นะ อืดนี่ชนเข้าไปเบียดเข้าไป เอ้ยอืด ใช้อะไรดีใช้อะไรดีใช้ อี พี ยิง อี พี ช็อต ตุ้ม โอเค แล้วก็ตามไปชน คันนี้จะตายแล้วคันนี้จะตายแล้ว กดด่านสปอนด่าน นี่ตายไหมไม่ตาย อุ้ยชนชน เดี๋ยวนะปล่อยหนามใส่ข้างหลัง ไม่ได้โดนแจมนี่ว่า เอ้ย โอเคเราแซงนักแข่งกันมาสองคัน จริงๆเราควรจะ จับไปสองคันได้ก่อนเนี่ยเราค่อยแซงขึ้นมาแต่ไม่เป็นไร ยิง อี พี ใส่คันหน้าดีกว่า ช็อต ช็อตไปเลยช็อตไปเลย ยังไงยังไง เออ เออ ไอ้คันนี้ยังไง ไอ้คันนี้มันต้องโดนไอ้คันหน้าเราเนี่ย เออ วางหนามหมุนไม่โดนหนามเลย ชิบหาย นี่เบียดเบียด เบียด เฮ้ยโค้ง นี่ชนชนโอ้โหยังไม่ตายหลอดแดงแล้ว นี่ เออ ปล่อยหนามเรียบร้อยโดนไปหนึ่ง แตกไหมนะคันนั้นอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคคันนี้ จิ้มตูดเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่ง โอเค โอเคเฮ้ยคันหลังเรายังไม่แตกนี่ว่ายังตามมาอยู่ เอาคันนี้ก่อน นี่เบียดโอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายชิบหาย นี่เรียบร้อย เหลืออีกสองคันครับ โอเคโอเค ปื๊ด จิ้มเรียบร้อย เหลือคันเดียว เหลือคันเดียวเราใช้บล็อกเปิดด่านใช้ด่าน เฮ้ยกดผิดชิบหาย เสียความเร็วเลย ตามตามตาม โอเคมันเจอด่านเราฮะมันเจอด่านบวกบวกแม่งเลยบวกแม่งเลย ยังไงยังไงอุ้ยโอ้โห มันแจมสัญญาณเรา ไปครับมันไปนู่นแล้ว โอ้โหจะตามทันไหมเนี่ย รู้สึกว่าผมจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะไปแล้วนะเนี่ย โอเค โอ้โหมันนำเราไปไกลมาก อืมใช้ด่านอีกรอบ รถบล็อก สปอนรถบล็อกด้านหน้ามัน เรียบร้อยมันติดรถบล็อก ไปไหนแล้ววะไปนู่นละ อี เอ็ม พี ต่อ ต้องโดนรอบนี้ต้องโดนแล้วล่ะ เรียบร้อย จบครับผม โอ้โหกว่าจะจบ อ่า โอเค จบไปได้ดีสำหรับด่านนี้นะครับ โอ้โหโคตรมันเป็นตำรวจก็มันเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้ โอเค ได้อะไรมาใหม่บ้าง Equipment Upgrade อันนี้อะไรเอ่ย New Vehicle รถใหม่อะ อ่าได้ Evo X นะครับ แล้วก็รถใหม่คันหนึ่ง Panamera Turbo สลับไปเล่นเป็นนักแข่งอีกรอบแล้วกันนะ ด่านนี้ Time Trial ด่านจับเวลานี่หว่าไม่เอา ไม่ชอบด่านจับเวลาอะไรนะ ส่วนนี้ก็ Preview นะ ก็น่าจะอารมณ์จับเวลาเหมือนกัน เออ นี่คืออะไรอะ ลองดูนะ เป็นด่านตำรวจนะครับอันนี้ ลองเป็นนี่ดีกว่านะ Audi ที ที อาร์ เอส นะครับ มา เริ่มกันเลย มา ยังไง ไล่ล่าเหรอ เอาวะ เราเป็นฝ่ายไล่ล่านะ รู้สึกจะมีนักซิ่งคนเดียว ไปครับ อืด โอเค อาวุธเรามีรถบล็อกกับ อี เอ็ม พี อืด ยังไง โอ้โห มันเข้าทางลัด เอา อุ้ย มันวาง มันวางหนามใส่เราด้วย เย็ดเค รอบนี้มันโจมตีกลับ เราสปอนรถบล็อกข้างหน้ามัน โอเค แล้วเตรียมใช้ อี เอ็ม พี เออเดี๋ยวด้านหน้ามันต้องเบา เพราะเจอด่านเรา เรียบร้อย นี่ ชนโดนไหมนะ นี่โอ้โหหมดไปครึ่งหลอด อี พี ต่อเลยละกัน อี พี ต่อเลยละกัน ตูม เรียบร้อย ช็อต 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 เดี๋ยวโอ้โห หลอดแดงแล้ว หลอดแดงแล้ว อืม บูท สกิด สกิด โอ้โห แม่งโคตรแรงเลยว่ะ นี่ นี่ ยังไง ยังไง ยังเอาไม่ลงอีกเหรอ ยังไม่ยอมลงว่ะ อือหือ ไม่โดน มันในตัดหนี มันในตัดหนี ใช้รถบล็อกอีกรอบ มาแล้ว ยังไง ยังไง นี่ ชนเรียบร้อย โอ้โห อย่างสวยช็อตนี้ ร้อยนะ จบไปอย่างรวดเร็ว สำหรับสนามนี้ สนามต่อไปเอาเป็นอะไรดีอ่ะ เอาลองสนามนี้แล้วกันนะ เป็นสนามพรีวิวน่าจะจับเวลาแหละ มีรถมาให้เราขับหรือเปล่า ใช่ไหม นี่ไง โอ้โห แมคคาเรน เอฟ วัน ครับผม ให้เราขับคันนี้เลย มาสีนี้แหละ สีส้ม สนามแบบนี้ก็คือมันจะมีรถมาให้เราขับนะครับ ขับให้ได้ตามเวลาที่มันตั้งไว้ โอเค โอ้โห แมคคาเรน เอฟ วัน มาครับ มาครับ skip ไปแล้วกัน ไปครับ โอ้โห เสียงอย่างเร้าใจ วี สิบสอง ครับ คันนี้ เครื่องยนต์ วี สิบสอง โอ้โห เสียงโคตรแผด อื้อหือ ไปครับ ต้องไปถึงจุดหมายให้ได้ภายในเวลา สาม นาที แปด วินะครับ ระยะทาง สิบสอง กิโล ชิบหาย สิบสองจุดห้า กิโล จะทันเหรอวะ แค่สามนาที ไปครับ เหยียบมิดแบบมิดสุดๆ โอ้โค้งเยอะด้วย โอเค ดิฟหน่อย ดิฟหน่อย อ่า ได้อยู่ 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 สวยครับ ในตัดหน่อย โอเค ไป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  drift หน่อย drift นิดนึง drift นิดนึงอ่า เออบอกว่าใช้เบรกธรรมดาไม่ใช้เบรกมือในการ drift เกมนี้ถือว่าง่ายเลย โอเคเบรกเบรกเบรก โอเค มีทางลัดด้วยไม่ไม่เข้าแล้วกัน เฮ้ยรถชาวบ้าน โอเค ในตัดไป ไปครับ มีโค้งอีกแล้วด้านหน้าอดิฟซะหน่อยเออกดเบรกช้าไปนิดนึงแต่ได้อยู่ได้อยู่ ไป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  วิ่งเลนสวนแล้วกัน วิ่งย้อนสอนจะได้ skill oncoming นะได้ในตัดเพิ่ม โอ้ยรถมารถมาอืม เกือบไป ชิบหาย โอเค ในตัดสักหน่อย โอ้ยทางลัดปะเนี่ย ไม่น่าใช่ทางลัดนะ มันไม่ขึ้นในแมปด้วย โอเคแต่ได้อยู่ โอ้ยังไม่ชนเลยเนี่ยรอบนี้เรายังไม่ชนเลยเนี่ย ยังไม่โดนโบกเวลาเลย เอาว่ะ ในตัดสักหน่อย โอเคเฮ้ยสะบัดสะบัดไปนิดนึง ยังคุมได้อยู่ โอเคดิไปสวยๆสวยๆในตัด โอ้โห อย่างลั่นว่ะคันนี้ สนามโคตรยาว สิบกว่าโล เหลืออีกสามกิโลนะตอนนี้สามกิโลครึ่งโดยประมาณ เวลาก็เหลืออยู่นิดเดียวนะไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย โอเคดิฟอีกหน่อยเอ้ยโอ้ยชนจนได้เฮ้ยไม่บวกเวลาว่ะ หรือเราชนแค่เบาๆเลยไม่ไม่โดนบวก โอเคไปครับ เบรกเบรกโอเคสวยๆไป โอ้โหไม่ทันเวลาวันนี้ขนาดเราไม่ชนเลยเนี่ย โอ้โหไม่ทันว่ะ ไม่ทันจริง ได้แค่ silver นะไม่ได้โก โอ้จบละ นี่ขนาดเราไม่ชนเลยเนี่ยหรือว่าเราต้องเข้าทางลัดเยอะๆวะ นะครับผมน่าจะไม่ได้เข้าทางลัดเลยนะครับมันเลยได้แค่ silver ไม่ได้โกนะครับมาไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไว้ผมเล่นแก้ตัวนอกรอบแล้วกันสำหรับสนามนี้เนาะ โอเค เอ่อต่อไปเล่นอันไหนดีอะมีอันนี้ขึ้นมาใหม่เหรอ คืออะไรอะ duel สนามอะไรอะลองดูนะครับ มา รถที่เราสามารถใช้เล่นได้ก็มีแค่คันเดียวนะครับ Audi ที ที อาร์ เอส อ่ะลองดู ยังไง รอบนี้ผมขอเป็นสีเทาบ้างแล้วกันนะ เทาอ่อนๆโอเค โอเค ยังไงผมกด skip เลยแล้วกันนะ มา อ๋อมีคู่แข่งแค่คันเดียวฮะ ไม่แน่ใจว่าจะมีตำรวจเข้ามาแจมด้วยหรือเปล่า อืดโอ้โหแต่ฝนตกว่ะ ถนนอย่างลื่นเว้อเว้อเว้อโอ้โหคู่แข่งเราก็ลื่นเหมือนกัน ไปครับอืด เราลื่นมันก็ลื่นเหมือนกัน โอเคโอเคโอ้ยโดนชน อืด ไปไปไป เดาว่าน่าจะไม่มีตำรวจมา ไล่จับเรานะสนามนี้น่าจะแข่งกันแบบชิวๆเลย แต่ดูจากถนนแล้วน่าจะขับยากเปียกมาก ฝนตกแดงหนัก โอเคเอ้ย โอ้โห ไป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 ทำไมมันแรงจังวะเฮ้ย ทำไมมันแรงจังวะเฮ้ย ตามไม่ทันเลย ทำไมคู่แข่งเราแรงจัง อืดเอาไว้ตามขึ้นมาละตามขึ้นมาละ โอเคเข้าโค้งเบียดมันสักหน่อยเอ้ย อืด ได้อยู่นะโอ้มันตามมาติดๆเลยอะชิบหาย จอยแบตหมดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนเปลี่ยนแบตเปลี่ยนฐานจอยนิดนึงกลับมาละนะครับเปลี่ยนฐานเรียบร้อยพร้อมลุยต่อ โอเค อืด ในตัดไปเฮ้ยมันตามมาด้านหลังบล็อกบล็อกบล็อกมันบล็อก ไม่ให้แซงไม่ให้แซง บอกเลยพี่ไม่ให้แซงหรอก โอเค ดิไปดิไป โอ้โหถนนอย่างลื่น ลื่นจัดจัดมีทางลัดด้วยลัดได้ไหมลองลัดดูแล้วกันไป อืด อืด โอ้โห ยังตามมาติดๆอยู่เลย นะครับ ฟึบฟึบเกือบชน อืด ไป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  โอเค วิ่งเลนสวนนิดนึงเอาในตัดนะครับ ยังตามมาอยู่ยังตามมาอยู่ โอเค ยังไง ในตัดสักหน่อย โอ้ไม่มีทางตรงให้อัดในตัดเลย อัดในตัดตรงทางโค้งมันจะเสียวๆหน่อยนะ หาทางตรงแล้วค่อยอัดในตัดดีกว่าตรงนี้แหละอืด อัดไป อัดไป เอาแบบสุดๆสุดๆไปเลยกูมีทางลัดนี่หว่าเมื่อกี้ไม่ได้เข้าไม่เป็นไร คู่แข่งเราก็ไม่ได้เข้าทางลัดเหมือนกัน โอเค ไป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  เฮ้ยรถชาวบ้านเกือบแล้ว เอามีทางลัดไม่ได้เข้าอีกแล้วกู โอเคดีไป ไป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  ระยะทางสนามเหลืออีกสามกิโลนะครับ สามกิโลนิดๆ เหยียบมิดไปเลยเหยียบมิดไปผมมันตามมาใกล้แล้ว ตัดทิ้งห่างนิดนึงโอเคด้านหน้าโค้งเบรกนิดนึงโอเคสวย สวยเลย ไปครับ กดในตัดไปโอ้ยเบรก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  โอเค โอเค ในตัดอีก ยังไง เหลือระยะทางอีกหนึ่งกิโลนะครับ เส้นชัยอยู่ด้านหน้าอีกไม่ไกล นะครับผม โอเคมันตามหลังเราห่างอยู่ พอสมควรเลย ไปครับ เรียบร้อยครับผมสบายสบายชิวๆ ได้รถใหม่ด้วยนะครับ เฮ้ย Aston Martin เย็ดเค อ่าได้คันเดียวเหรอโอ้โหเซ็งเลยนึกว่าได้หลายคันโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะมาเล่นให้ดูชิวๆสบายๆนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าไลค์มันเยอะก็อาจจะมาเล่นต่อนะสำหรับเกมนี้วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า